มันไม่มีเหตุผลที่คนจะเป็นคู่กัน มันไม่มีเงื่อนไข ความรักไม่ได้ซับซ้อนไม่เลือกว่าจะเป็นใคร เพียงให้ใจเราเข้ากัน ลองคิดดูสักครั้งเวลาที่อยู่ใกล้ใคร เคยไหมใจหวั่นไหว รักไม่ต้องการคำถามที่ใช่มันคืออะไร มันเป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจให้มันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีให้เธอ เพราะใจฉันรู้ตัวเอง ถ้าเป็นเธอนั้นก็ใช่ ไม่ว่าจะร้ายดี ตัวตนเป็นเช่นไร นั่นคือรัก ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมี ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ อย่างที่ตัวฉันนั้นมันมีให้เธอ อืม ก็รัก รักที่เธอนั้นเป็นเธอ อืม ไม่ต้องหานิยามใดๆให้ความรัก แค่ปลดปล่อยใจมันทำตามความรู้สึก ถ้าจะรักไม่ต้องไปถามใคร รักอยู่ที่ใจ
อ่ะหยิ่นกับวอร์เป็นยังไงบ้างชีวิตค่ะช่วงนี้
ก็
สบายครับช่วงนี้สบายมาก
ครับ รู้สึกได้พักผ่อน
เต็มที่เพราะว่า
<laughs>
เต็มเกิน
เพราะว่าโควิดรอบสอง
ครับ
อีกครั้ง
เออ
ก็
หนัก
ก็
อย่างตอนนี้งานเป็นไงบ้างเห็นแบบล่าสุดเราก็มีเพลงกับน้องมิลลิเนาะเป็นแบบไวรัลคนก็แบบเอาไปร้อง
อืม
cover กันเต็มเลย
ก็เป็นผลงานที่ตื่นเต้นดีฮะ <laughs> รู้สึกว่า
เออก็
รู้สึกเขินๆเวลาพูดเป็นผลงานเราอะไรเงี้ยเอาเป็นผลงานเขาดีกว่า
ก็ ครับ แต่ก็รู้
เออเราไปร่วมร่วมแจม
เราไปร่วม
ใช่ก็รู้สึกเป็นเกียรติว่าเราได้ไปร่วมแจมในเพลงของเขา
นิดหน่อย
เออ
ครับผม
อย่างใน TikTok คนก็แบบว่าเล่นเป็น challenge กันร้อง cover ตามเยอะมาก
แล้วก็มีเต้นเลยนะเห็นมีเต้นเต้นกัน
เออ
อ่า
ได้ cover ตัวเองบ้างไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ครับ ฟังกี่ทีก็เขินนะ ไม่รู้อะ
เขินเพลงตัวเองที่เราร้องเองถ้าเราร้องเองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เขินแบบดู
เออ
เอ็ม วี ก็เขินอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่าง
อะไรอ่ะ ก็มีถ่ายรายการของของ
มอดินแดงแห่งนี้สีเมืองขอนแก่น ขวัญแห่งดินแดน เสียงแคนเร่งเราให้เราสดใส กาลพึก I just wanna see how beautiful you are. You know that I see it. I know you're a star. ใครมันจะร้ายจนไม่มีดี ใครมันจะ perfect ไปได้ทุกอย่าง